บัดนี้วันที่3กรกฎาคมพุทธศักร,กรกาช2568เป็นวันที่64ที่ข้าพเจ้าเดลนละาการเพลงขอถวายศีลปสาทยายพระสุขและประริดและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดกก่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระล,ลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอักขระพยัญชนะในบทสววอย่าง่อเไม่เวทอน หนึ่งบทกระตัลตราตไตรอรหังสมาสัพพทภควาพุทธังรคาตังอภิมาเทนสราคาโตรควตาธรรมทอธรรมังยมัชานิสุปฏิปนนรควตโตสาวกสังโคสังฆัรรมงสองบทโยชาพระภัยนิพนอรหังสมาสัพพทสุจิลังปาินุพโตขุเนหิธรรมานุธานิปารมีหิจติสติเยวชีวังอรหังพุทธังธรรมังสังฆังสานังคาโตโเชนิ พระธรรมตยังทำมังจารามิโสทินาสามวสุชุณณเทวดาสมุตาจักวาริสุอัตตราพัชรปุุเทวดาสัพพมังโมนีราชสัสนุนปุสกสัพพโมขะหังสัคเคกามีจารุเปกิริสิกาลตเตจันตริเควิมาณีอิเประเทจคามีตระวนนะคะห้ในเขหังบัตถุมหิเกเตุมมาจายันตุเทวาชรัตวิสเมียขะทันทะพนาค่ะทิฏฐันตาสันปิเกยังมุนีวรวาจังนังสาธโมนีสุนันตุ ธรรมสวนรการอายมันตาธรรมสวรการอายมทันตาธรรมสวนการอายมทันตาสีบสวดุพพาคนมกาลนโมตัสสะราหตุสมมาสพุัสสะนโมตัสสะภะควะโตรหตุสมมาสพุทัสสะนโมตัสสะภะควะโตรหตุสมมาสพุัสสะข้าพุทธเาตรัสนคุณนาระุธังสรนังกชามิธรรมงสรนังกชามิสังฆสรนนังกชามิ พุธยมพิพุธทางสันนิษฐกัจฉามิพุธยัมพิธรรมนังสันนิษกัจฉามิพุธยัมพิสังขังสันนิษกัจฉามิตัดยมปิพุธทางสันนิษกัจฉามิตัดยมปิธรรมนังสรนังกัจฉามิตัดยมปิสังขังสันนิษกัจฉามิพกบเชวสัจจะกิริยาคตานัตถิเมสันังอัญญงพโทมีสันนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะสุทมีหุตุสัพทานที่ิเมสันนังอัญญธรรมโมมีสรนนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะสุทมีหุตุสพทา นัติมีสารอันยัสังโฆมีสาระนึงวังเอเตนะสัจวัชเชนะสทิมีองตุสัพาเจดสวดติรัตนะปนามัคถาอุทังนัมีรัตนโอุตตะสเรลจิตตังทันังมีรัตนอุตตะวิสิจิสารังสังฆังนะมีรัตนโอุตตะสสิละทิถิเอตังนมีติรัตนังรักตะนาวะยวหังสัมมาสมมุสติตกวัตถุวิเศษอุตัง อัญโยยุตตะคุณโยคาวะสัพพะวัตังอสุนิตายมุพิตตะเทวยะธาติชนเตเอกังวินาติตาเรสัมมะสัมภเวนะโลเกกะาจิตจะจจิเรนจัปปะตุภูตังครรมหระยานิสยามอติปุตตะสตถังวินูหิปันธิตาชนหิวิชัญยารูปังโรกามหิเกหิจิกะทันจุปัลพันนียัง เกศสันจิสุภวิธิตังคุณกายะตายะนามิหิเอวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปสตังมนสิสุภะภสษาทธานังปุญญาิกานามะสมุตตมะปุณณภูมังผูกขาปมุชนะบุคขสันนังกตานังปูชาระเยสุปรมะอภิโชนิยังนิพพานสัจจิกริยาอายุปมิสัยยรรมสัมมาเกเรสะมาโสธนสิทธิยาจะชาติหิอัฏฐกุสเลหุปเสนมณิยัง ไปในฮิจจปิสันนังคัปมณียะมวะตัศมาติหะตัศมาหิตตังติระตนังสันนังคตปังหะปตินหิวังคณะนิสุนมัสสะมานาปูเชมะจัปิสสะตังสุปสันนัจตาตัถานุปาลิจาริยาสถารตาจะปุเนนะตถาสุกตินะสุขีภวิมุตเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวติโหตุโยเจทะธรรมะวินัยมหิปมาณปุโต โลกุตระภิสมัญิยโตสุพชันตโสป,ปะนิสยยจายะยายัมปีหัวตุวัตุเตยปลิกโตสุตสาตะากลแปดนัมกรารัิทธิคาถาอายุจักคุณาโมหมาาัมลาปะโทสามังพุทธสุขตว,วิม,มุตโตปารา,ารสสภามินิม,มุจยันโตปเปสิเขมังฉันตาวินยิยมุทันวรังตังศีลสา,านม,ม,ม,ามามิโลกสเมธนจวินยัยกันชะ ตันเตชัสเตชะยะสิทธิโหตุสพันตรายาจะวินาสมิณตุธรรมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัเสสิโลกัสสะวิสุทิมังคังนิยานิโกธรรมะทารสัทธารีสัตว์บุหงุสันติกรุสุจิโนธรรมังวรันตังสิลาสานังนมิโมหัปะทารังอุปัสสนตถาหังตันเตชัสเตชะยะสิทธิโหตุสพันตรายาจะวินาสมิณตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุคอโยโลกัสสะปะปุปะกิเลสัเชตาสันโตสยามสันติีิโยสกุจจะ สวัสดิธรรมมึงณทิฏังกรโรติสังฆังวรังตังสิลิสาน้ำเมิพุทธานุพุทธังสามัคคีละทิฏิงอันเตชะสัตย์ยสิทิหุตุสัพพันตระยาจาวินณสเมตุก้าบทสวดนโมการอัฏฐกัคคานโมอรหัตตสัมมาสัพพุทธสสะไมหิสิโนนโมอุตตมธรรมสัชสวะขาตเสวะเทนิทะนโมมหาสังฆภาษาปิยสุทธสีลทิธิโน นัโมอมาตายาละทะละตันักตยศสักสักังนัโมอมากคติตะสะวาุตยสตินัโมการปักาวนวิปัสสุปัถวานัโมการุภาวนัสุตาทิโมตสัพพทานัโมการรัเตชนัวิจิมิหมิเตชวาสิบทสวมหาสมัสูตรเองมันเิตังกันสมัยยังพักะลาสกิสุวิหาติกปิลาวัตุสมิมหาวันนี้หาปติูสังเทนิสัตทกิปจมเตหิสเทหิสัพเหิวาหะหิ ทัศนิจารรู้ปราุหิเทวตาเยปุยนาสันิปิตาหงษ์ติพระวุณตังกัสนายพิโูสังขจักอาทิตโคจตุนังสุทธวาสกายยนังเทวนังเอิทธาหงษสิอายังโคพระควาสกศุวิหรติกปิลาวัตุสิงมหาวันีมหัตาพิโคสังเทนะสัตถิงปจมัตเตหิพิโคสเตหิสภีหิวอรหันเตหิทัศนิจารรู้ปราชุดิตเทวตาเยปุยนาสันิปิตาหงษ์ติพระวันตังกัสนายพิโูสังขจักเยนรูนัมยมเยปุยนาพระควาเตนุปัสังกมิิตตตววาาาพระสปัญคภยม ada kota di kota tapi nama kalau wah polis wah sambil cinta wah kahang pasalnya pasal itu kahang sambil cinta mewa sutawa sudah wah sesuk hita apa kau betul kau betul kau tu kota di kota apa kau mantang api wah dia tahu ia kau mantang ada hamsu kita kau ia kau di kota apa kau betul maha semuanya bukanya sama kata kata sama yang kita jawa apa rasa kita sangat api Ataku apa rahsia betapa kau Patah pih kongol samara hang suh cita mata mengusuk ama hang suh sara hiwak neng tani kahi tawa inal ni anilakang tipang hi tabi, atakhu aparake bota pakawatong sa tike imang kahang akhasi. Si tawa hilang si tawa palikang ihak inang mahatse mane sa teseleti suh tawa bingang atakhu mata suh kanta susuh na imang kahang akhasi kekeji putang salangang kahasi. Kati kami sa tike paye kubiu bahaya manus tangki hang santiti. อาตากภักวาพิโมันเตชิเยปุเยนะพิโเัสสุโมกดาสุเทวตาสันนิปริตาหงตตถาคตังสนายะพิโสัจเยปเพิโเเสุติรรมทนังรานโตสัมมาสัมพุทธาเตสมปิปภะวันานังอปรมายวะเทวตาสันนิปิตาเฮสุมสยบปิไมหังอิทาหิเยปเทพิโเสุิมทนังกระดนโตสัมมาสัมพุทธาเตสมปิปะภวันานังอปรมายวะวตาสนปิตาิสันติสยปิมหัออิี นามานิกิตยิสัมมิภิกเวทิวกายนังนามานิเทติสัมมิภิกเวทิวกายนังนามานิอังสุนาราศากขกังมนสิกรวธภาสิสามิติเอวมปเตติโคเทภิปุปภะภวโตปะจัสมุสะภะวายิตาตโนจัสิโลกมโนกัสสามิยธาภุมนาตธาสิตาเยสิตายเคเลขปังมหิตตาสัมมหิตาปุสิหวาซานีนารมหังสาบิสัมุหู

Tebaka ya api kentat tebi tapi ko boge bo hamgi rahi sami ke rahi anu ko pasau sata sahat saba ya kapu maka pila bata wa iti ma tojo ti ma towa na ma toya sa sino mo tama na api kamu ko nang sami nang sa sahat sahi taya kana na towa ni mo iti ma tojo ti ma towa na ma toya sa sino mo tama na api kamu ko ko nang sami ti ma nang sa ta kira ti kana na towa ni towa na ma โมทัมนาภิกษุมุงภิกขุนังสัมมิติมณังอิเจเตโสนะสะสาสายะขานานตวานิโนอิทิมันตุสุติมันโตนะมันโตเยสสินโนโมทัมนาภิกษุมุงภิกขุนังสัมมิติมณังเวสสัมมิตาปจะสะตายะขานานตวานิโนอิทิมันตุสุติมันโตนะมันโตเยสสินโนโมทัมนาภิกษุมุงภิกขุนังสัมมิติมณังกุมภิโรราชกัยโกวิโพลสะยิเวสนางโวโยนังสะตาสะหัสสัมยะขานังปายุปัสสติกุมภิโรราชกัยโกสุปะกัสสมมิติมณังปุริมันจาริสังฆาชาลาตาละสติ ขณทัพนังอาทิปติมหาราชายาสิโสพุทธปฏิทัภพวุยนะนงามมหาภารัอิทธิมตุจติมตัวนั้นันโตยาสิโมหันะอภิกรรมุธีกุณังสมิติมนังทักินันจดิสังนาชาวิรุโหตทัพสัสสติปุมานังอาทิปติมหาราชายาสิโสพุทธปฏิทัภพวุยนะนงามมหาภารัอิทธิมตุจติมตัวนั้นันโตยาสิโมหันะอภิกรรมุธีกุณังสมิติมนังปัญจิมันจดิสังนาชาวิรูปห์ปกปัสสัสตินะขนังอาทิปติมหาราชายาสิโส Udah pita sa pagwain na ng pala itin ng tong wanawan mana apika mong pikunang sa itin mo punya utaran sa risang nga adipati mahara sa yasa siso kuta pita sa na pala wanawan apika mong pikunang mati sang tatara tora kinina wino na kuwa pachimena wino pa kuwa kuwero utarang pisang. jataro te maha rachaa samantaa jaturo hisaana nalamanaa adhansuwa nekabila watawae te sang maya mihlo tasaa opo wanjanika saka maya katea huwe te huwe tujawe kotoa saha jantan nopama se to jakin nopan tunikan tuja pa naa to opa manew jatewa suko jamatale dita se maa jakan topo naro rachaa chanao sapa aho pecha siko je wati maa rukuri ya ترا کو نو پسانه کوي سلام سلام تاسو څنګه کوم فلسفه تاسو اكو پایا خاصه هغه تی یمونه ته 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 اچ اكو نکایه تاسو نو ویلا ونه ما کو سو پخ خاصه دې نن یانه کرا شي ساسه اران تی پاره شاپه کې دې څه څه کوه هغه سټه باندې ما چا پتا چې تمه په نه دې څه نه نه صفه یې درانه کرا چې نو ما سي څه کنه نو ما سي پتو څنګه یې وا صحیح وره یان تاسو څنګه سره نو څنګه پتو چې دا بشره ته نه سمته اصولا دې تا پته روانه څه څه دې دې نو تاسو نو ตาลักข์ชมีาบิสนาสุลาธน์นาเมฆาสาวิปปจิติสุจิติจักะหาราธนาโมจิสหัสัตจักรภริพุตานังสัพเพวัสุลมะกะสันนัยหิตวะปะริงเสนนงลาหุปฐมุปปาคมสมยโยธานิปฐมเตปิคุณังสันตินุนังอภิจัตทวะปฐวีจัตเตโชวายุปฐมาคมุวาลุนาวาลุนาธิมาสมโมจัยมิศสาสะหามิยากันวันายิกะอภิชวยาสัตสินุทศเสตติสาชกายสัพเพเนนัตะวันนิโนอิจิมันตัวสันตินมันตนาวันตยาสัสินุโมธรรมนาอภิกรรม

วันนี้เราสามารถจะจดจ๊ะอันนจะกาสูดไอุรจลอคูอูวาสวนสิโนเศรรกายสสภีนันตวันนโนอีทีมันตัวชุดิมันตัวันนตยสิโนมรมนยกมุิุนังสัมมกษมนังสมานมหาสมานะมนุษสมนุษยตมาคิดาปัุสิกาอคูอคูมนุปัุสิกาอาถหันโยเทวายจะมหิตพสิโนปะรคามหาปะคาอคูเทวายสัสิโนทศเรัสรกายสสภีนันตวันนโน ไอที่มันตสุดติดมันโตว่ะนะมันตตอย่างสุชินนุโมธรรมะการมุทิพุนังสัมมิติมุนาสุกัยกรุหะลุนาอาคูเรฆะนัสาสหโอทาตะกยหศปะโมฆะอคุเทวะวิจักขณาสถามตะหาระคชามิสกัจจยาสุชินโนะขณะอย่างอาคาปุชโยโยริสาบิวาสติธาศรษฐัสกายยสภีนานตวานีโน่ไทีมันตสุดติดมันตตว่ะนะมันโตอย่างชินโน

Sa tete te monika ya sa pina to wanino na man na kancung niya janji sa tisa saha, pagutay sa tisakilang wakati na manasawang dakim o katalang na hanggan ang maakita ritang, suprama palamato capota ikimang ang saha sa nang kumaluti socha so paka sa bibig mo nang saha sa pramalo ka nang mga pramadi di hati upapanong supin mantuki sa makayo sa si so, haseta isara ako paje ka masabati norte sanjak machato aka halito kaliwalito teja sa pia pikante sinihebe sa pramaki malasin na apikami kasakan hasa manhiyang. เอกนักคะนักคะนัราเีนบพัฒนตวงสมรปาริวทาลีะมมมุจิธาโคจินังอิททมหาเโนอคหาเสน่ัศยปานินาตะลามาจักรแสดงกตวานอเัละวังยธาปะอุสโกเมโคธนายันโตสวิชุกุตตัาโปจธาวติสังกุตโทอยังวสีตันจกสังกัพนญาวกิตวานาจักุมาตะตอมตยิสทาสาวกิศาสนรเตมาลาเซนะอภิกันตาเตวิชาณธาพิกาว เดจะาอัตตปรมัตถกรมสุตวาโพธิสัตว์สันนวีดาตะเคหิปะการมูลีสังรมมติอินเชยุนสภเพวิชิตตังขามาพยาติตายาสัจสโนโมทันติสาวูเตหิสาวกเตเชนิสุตตาติสิบเอ็ดโสวดมังคลาสุตตามอเสวนาจะพาลานังปฏิทานังจะเสวนาปูชาจัปปูชนียานังเอตัมมังคลโมตตมังปัติรูปเทสวาโสจัปปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปานิทิจะเอตัมมังคลโมตตมังพัหุสัจจันจสิบปัญจะ วินายโยจะสุสิตกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลโมตตมมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะธาลัสสังฆโหอนาคุลาจกรรมันตาเอตัมมังคลโมตตมมังทานันจะธรรมจริยาจะญาตการันจะสังฆโหอนาวัชานิกรรมานิเอตัมมังคลโมตัมังะมมะตกอารติวิรติปะปะมัชปานาจสัญตโมอาปะมาโทอัปะมาโทเจตุมีสุเอตัมมังคลโมตตมังคารโวจะนิวาโตจัสันตุทีจัตตุ กาเรนะธรรมสวรณ์อิตมังคลรมุตตะมังทันติจะโสวะจะสตาสัมมนานันจัตสนังกาเรนะธรรมสักชาเอตมังคลรมุตตะมังตะโปจะกรภะมัจริยันจะอริยสจานาตสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตมังคลรมุตตะมังปุถสสะโลกะธรรมเมหิจิตตังยสสะนักกรรมปติอสุกังวิละชังเขนังเอตมังคลรมุตตะมังเอตาทิสาลิกัตวานัสภัตถะมะปราชิตา สัพพัทัสสุิงคัสสันติตันเตสังมังคลามุตตะมันติสิบสองวสวดรัตนะปริปิยังกินจิติตังอิทาวาหูระวาสักเเคสุวายังรัตนังปณิิตังนาโนสังมังอธิตะทะคเตนะอิทัมปิปุเทารัตนังปณิิตังเอเตนะสเจนะสุอธิหมตุขายังมีราคังอมตะตังปณิิตังยะทัชขาสกยมุนีสมัยโตเอเตนะธรรมีนะสมาธิกินจิอิธัมปิธรรมีรัตนังปณิิตังเอเตนะสเจนะสุอธิหมตุ Yang mutasi tuh paliwanag hi su ting semar hima ng tali kan nia mahuk semar hina tina semu nawi seti hitam pi tamai rata ng hoto. Ia bukala atas setang pesat hatari ia taneju kanihoti te takile ia suka tasa sawa ka idai su ting na lima hak palani. Ia tambi sang kia rata ng penitang idina setiina suwati hoto ia suka yuta meniksa ใิการมิโนโผตัมาสสะงนมหิดไปฏิปัตาอามธรมทั้งวิภัยราถามาทันิป่พุทิมุจฉนาลอิทธิิสังเีดัตตนังปณิตังอิเตนะสุเจนะสุวัติหุตุขีนังโครานังนวังนาทิสัมภาวังมิลาตาจิตตายาติเกภวาสันยิมเตขีนะพิชชาวิรุณหิันธานิพันติธิราชายันปะฏิโปอิทธิพิสังเีดัตตนังปณิตังอิเตนะสุเจนะสุวัติหุตุสิบสามวสุธรรมบุษหัสลาวะ อัตตาเหวชิตังเสโยยาจายังอิตาราปรชาปตตะทะทันตสะโสดสานิจังสัญญาตจานิโนเนวเทโวนะคันพระโพนามารินสหคัรมนาชิตังอป,ปะชิตังกัลยราตถาลุปัสสจันตุโมสิบสีสส่บทสวดเกสุปฐสูขาสิตะมิทังตเตนะภควตาชนาตาปสตาอรห a ต h a s a ม m a s a p u t h ทเอทะตุมเฮมาอนุสัเวนมาประะมะปรายมาอิตตกิรรยมาปิ ตะก,กะสัมปทานีน้มาตะก,กะเหตุตุมานัยคะ,ะเหน้มาอากาละปริวิตะเกนมาทิฏฐินิชานะนักขันติยามาระพ,พรูปตายมาสัมโนนะสัมโนโนคาโนโนรุยะธาตุมีเหตอตนาวชานยะธาอิเมธมมะอกกศลาอิเมธมมะสวชัชอิเมธมมะวิญูขะรหิตาอิเมธมมะสมมตตาสมสมินาอหิตายัสทุขายสัมวันติ อัตตุเมหิปัชชะเฮยะธายะธาตุมหิอัตตนาวะชาเนียธาอิเมธรรมาคุศลาอิเมธรรมาอนาวะชาอิเมธรรมาวิญูปัสสาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายสุขายาสังวตัตติอัตตุเมหิอุปสัมปัชชะมิหะเลยาถาติ สิบห้ามทโุปนิยสูุปนิยติชีวิตะมะพมายยงชารูปะนิตสันสันติตานาเอตังพยังมะระเนปิขมาโนปุญญานิกะยิราทะสุขาวะหานิุปนิยติชีวิตะมะพมายังชารูปะนิตะสันสันติตานาเอตังพยังมะระเนปิขมาโนโรกามิสังปัชหิสติเปโคโยทะกาเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตะสาตังตะสัปตะสะ สุขายะโหติยังชีวนาโนปะโรติปุญญธรรมโมหเวรักติธรรมมจาริธรรมโมสุจิโนสุขะาวหาติเอสานิสังโสธรรมีสุจิเนะทุกขติงขัตติธรรมมจารีสัพเพสังคารานิจาติยถาปญญาปสติอัถนิพินติทุเกอสัมโควิสุตติยาสัพเทสังคาราทุขติยถาปญญาปสติอัถนิพินติทุเกอสัมโควิสุตติยา สภเพธรรมาอนัตติยถาปัญญาญาปสติธาติปินทะติคุเคอสัมมาโควิสุทธิยาสิบหกมุตตอปันนาชาดุอปันาคัฏฐานะเมีเกตุติยังอาหุตากิกาเอตทัญญายะเมทาวีตังคันเหยะอปันาการคาหุงเวสรนังยันติกับภะตานิวานานิจะอารามะอารามะโลกะเจตยานิมนุสสาพิยะตาชิตา นี้ตั้งโกสรังเหมืองนี้ตั้งสรณมุตตะเมืงนีตังสมมาสุกาปมุจจติโยจะพุทันจะธมนจะสังันจะสังคโตจตาริอริยสัจจะนิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุสมุปาทัทุกขสัจจะอติกมังอริยัจอัตถกิกังทุกขูปัสสะมคามินัเอตัโกสรังเหมืงเอตังสรณมุตตะมืงเอตัสรณมุตตมาคมมสุกาปมุจจติ สิบเจ็ดวันคร,ราอาติตการตะกขถาอธิธรรมในรัชกาเมยะนปฏิกังเาขานะคะตั้งคนไม่คนนึกถึงสิ่งที่ร่วงแล้วงไม่คนร่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาตีตัมปะฮีนันตังอัปตันจะอนะคะตั้งสิ่งใดรุ่งไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง ปัจจุบันนั้นจะยกธรรมกถาตถาวิปัสสติอสังหิยิงลสังกุปังตังวิทามนุกปรุหเยก็บุคคลใดเห็ิจังทำปัจจุบันไม่มั่เงินไม่คนแขงในธรรมนั้นนั่นได้บุคคลนั้นที่จะเล่นธรรมนั้นเงินให้ปลุกปมเถอาเชวะกิดจมาตะปังโกเชนยามื่นังสุรีพิงทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งได้ให้รู้สำคัญในเทนะมหาเสนีนะมัชนา เพราะว่าพอผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกะราวทั้งหลายเอวังมีหาดิมาตาปิสโอหุนตะมัตันทิตังตังเวปเทกกะตะตติสัมโตอจิคเตงุมนิติธรรมุนีผู้สงบย่เมไม่บุคคลผู้มีปก,ก,ก,กติอยู่อย่างนี้มีความเพี้ยนไม่เจ็ดคันทั้งกลางวันและกลางคืนคนั้นแหละว่าผู้มีระดีหนึ่งจงลงแม่ประการชนิดแรงสิบแปดบทสวดพินหาปเจเวคขณะปาทะชาลาธรรมมิชานังวินาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพนความแก่ไปไม่ได้ พยาธิทำร่วมหิรพยาธิงานนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทำรมหิดมรณะงานนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมไปเยหิรมนาปหินานาพาวโวินาภาโวเราจะตระเวนเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้ผัดพลาดจากของรักของเจมันใจทัสเ้นไปกรรมสกมิหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมปันถุกรรมปฏิสวนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นูให้ผลมีกรรมเป็นดันเกิดมีกรรมเป็นพูดิตามมีกรรมเป็นที่พึงอาศัย ยังกัมมังกาลิสามิกัลยาณัวาปาปะกมามวัตสัทัยยาราภวิสามวิปเราทําการบรรเทาไว้เป็นบุญหรือเป็นแบนเนบเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมในนันสุดไปเอวังอันยัิอภิษังรเราจะไม่กิจพังเราทั้งหลายก็จะระลอย่างนี้ทุกๆวันเถิดสิบเก้าบสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทีกพปะปตาจะนิทุกขาพระยะปตาจะนิพรยาโสกปัตตาจะนิโสกหงคุสุเพปิปานิโน เอตาวตาจะเอาหิสัมปตังมุลยศสัมปทานสเพเทวานุโมทันตุสภัสสัพติสิทธิยาทายนังทัพทันตุสัพพายาสีลังลักทตุสัพพทาภาวนาวิรตังหงุตุจันตุเทวตาขตาสัพเพขุทัพละตัปนาเจกันนันจะยังฝรังอะหันตานันจะเตชินารักสุขอนธามีสัพพกสูมีสิบบทสวดเทวตาปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิมีทุเปกะเลโอติขเรตหิงกะหิง ตาธรรมะธานีนะพระวันตุภูจิตาโสถิงกรณเตหวิหารมันทะเลเทราจะมัชานวากาจกพิกขโวาสารามิกาธานะปฏิกุปาสกาคามาจกเทสานิขามาจกอิสราสปานะปุตตาสุพิตาพระวันตุเตชะราผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยนนาในก,การธรรมวังปิจิเตสเพปิกุคสะกรณตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมมัทราจปประปุกคราสังโคแงตุสมะโคว,วอัตไายยาะจัหิตายะจะอัมเหราักขาุสัพธรรมโมสัเพเภปิธรรมจาริโนวุฒิสัมปาปุเนยามะธรรม,มอริยปเวทิเตย่สิบเอ็ดมุสวดสภปฏิทานคถาบุญยสิธานิกตัสญานัญญา,านิกตานิเมเตสัญจะกพักิโนแหงตุสัตตานันตาปปะมานา <c oughs> เยปิยาคุณวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยทิฐาเมจาปะยะทิฐาวาอันเยมชัตตเวลินหงสตาติทันติโลกสมิงเตปุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโการาสังสันตตาพระวาพระเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปะชานันติทเทว,วาเตสังนิเวยทย มะยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสถานโหตุอเวลาสุขชีวินโอเขมปะทันจะปะปลตุเตสาสาสิสชัดตังสุภา ขอ,อสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัตรนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมนาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลก,โลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลพภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้้ววอออสััตเเเห่าาานนนนนจงงุมท ก็สัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบการให้สุวนบุญของพระเจ้านี้ขอเทศทั้งหลายจงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุเผืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งฟงจงอย่ามีเวรอยู่ไปสุขเสมอเถิดและจงผูกพานอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทนด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอันนี้ส่งห่งการบูชาพัตนาัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสุขพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้ายุลดา,าการเพ่งและครอบครัวขอไอ้พ้นจากภพภัยทางปวงขอให้เจริญทางทางโลกและทางธรรมขอถธธวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมณลและธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอ้มมอนวอนให้แก่ข้าพเจ้ายุลดา,าการเพ่งและครอบครัววัตถุมงคลพระก,กินให้ดีที่น่าโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวงร,รวคร,รวนิเวศมิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ซ้าจริงร้งขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัสร้างในอนาคตขอจงเปยมด้วยอ,อนุาภาพแห่งพระปริศและข้มงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ประการเธอหนสาธุ